สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทครับ กับวิถีของคนเลี้ยงควายมื้อนี้นะครับ ในช่องเกษตรกรนอนนาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้นะครับก็ได้เวลาสิเอาควายเข้าฮ่มตอนเช้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศลมแฮงคือเก่า บรรยากาศลมแรงๆ นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาเอาควายไปเข้าร่ม เป็นประจำทุกมื้อเนาะ เพราะว่าควายนี่ต้อง อากาศครึ้มๆ ฝนตกรินเพิ่นมักเนาะ บ่คืองัวเด้พี่น้อง พุ้นงัวเขาเจ้าก็ผูกไว้เบิดมื้อก็ได้ ตากแดดนะครับ แต่ว่าควายนี่ก็ต้องเข้าร่มเนาะพี่น้องเนาะ เข้าฮ่มเดี๋ยวก็บ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นละ จั่งสิได้ออกมาหาเล็มหญ้าต่อนะครับ ตามวิถีควายของคนเลี้ยงควายคือเก่านะครับพี่น้อง บรรยากาศ <coughs> ช่วงนี้ก็หนาวครับพี่น้อง อากาศหนาวเย็น มีหมอกตอนเช้า เป็นภาพบรรยากาศตอน 4 โมง 3 โมง 4 โมงเช้านะครับ เอาควายไปลงกินน้ำพุ้นละ นี่เจ้าโบอิง โบอิง พ่อพันธุ์ประจำคอกของเราเนาะ ไปเฮา ไป หยัง โอ้ย สิใส่อย่างเดียวเด้อเพิ่น ไป ไป หาลงกินน้ำเฮาบาด ลมแฮงครับ ควายหลายคนก็ถามว่าคือบ่ขาย เลี้ยงเฮ็ดหยังราคาถูก ก็ย้อนมันถูกนั่นล่ะ มันจั่งขายบ่ได้นะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เอาเลี้ยงไว้เลี้ยงไปนี่ล่ะค่ะ ขายเทื่อเดียว เอาแน่นๆ โลดพี่น้อง เลี้ยงไว้หลายๆ เนาะ ภาพ ลมหนาวนำ พี่น้องฝากช่องเฮาไว้แหน่เด้อพี่น้อง วิถีของคนเลี้ยงควาย ของคนนอนนานี่ล่ะ เป็นบางเทื่อกะเป็นวิดีโอที่บ่ได้ตัดต่ออิหยังครับพี่น้อง ถ่ายแล้วก็อัปโหลดลงเลยนะครับ บ่คือช่องใหญ่ๆ เพิ่นมีผู้ถ่าย ผู้ตัดต่อ ผู้อิหยังเนาะ ช่องของเฮาก็ช่องบ้านๆ นี่ล่ะ เขาเอิ้นช่องบ้านๆ ถ่ายแล้วก็ลงโลดนะครับ ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากช่องของเฮาไว้นำแหน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเอาควายไปผูกฮ่มก่อนครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ